โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์สามชนะสงสารวิทยา เรามีระบบรักษาความปลอดภัยของนักเรียน เริ่มตั้งแต่นักเรียนแรกเข้ามาในโรงเรียนครับ เด็กๆทุกคนก็จะผ่านการคัดกรองจากครูเวรประจำวัน ในการดูแลรักษาความปลอดภัยในเรื่องของสุขภาวะทางร่างกาย นักเรียนก็จะทำหน้าที่ของตนเองในการดูแลพื้นที่รับผิดชอบของตนเองให้เกิดความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเศษขยะหรือไม้เสียบลูกชิ้นต่างๆนะ จากนั้นแล้วทีมงานสภานักเรียนนะครับ โดยแกนนำนักเรียนก็จะสำรวจพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงของโรงเรียน นักเรียนเขาก็จะนำเรื่องเข้าวาระประชุมสภานักเรียน เพื่อจะนำเสนอในที่ประชุมครูต่อไป
สำรวจบริเวณ ห้องเรียน สามหนึ่งหก พบว่ามีหน้าต่างชำรุดหนึ่งบาน ขอบคุณค่ะ
ใต้อาคารสาม พบปลั๊กไฟที่ไม่มีที่ครอบ และชำรุด อาจเกิดเหตุอันตรายต่อนักเรียนภายในโรงเรียนได้ค่ะ
ว่า ศาลาหน้าหอประชุมฝั่งซ้ายมือมีการชำรุดหลายที่ อย่างเช่น หลังคาค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ทางสภาได้ เสนอมาแล้วนะครับทั้งสองกลุ่มสรุปได้ดังนี้ครับ ก็คือทางอาคารสาม
มีหลังคาชำรุดหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็กลุ่มที่สามนะครับได้ไปสำรวจใต้อาคารสามพบว่าปลั๊กไฟไม่มีฝาครอบนะครับอาจเกิดอันตรายแก่เด็กนักเรียนได้ครับ
เมื่อทางโรงเรียนได้รับทราบถึงปัญหาหรือจุดเสี่ยงของโรงเรียนแล้ว โรงเรียนก็จะดำเนินการในการแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยง สถานการณ์ที่นักเรียนหญิงมีความเสี่ยงในเรื่องของสุขภาวะทางด้านของการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยเรียน โรงเรียนก็จะมีการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับนักเรียน ทั้งหมดนี้คือการดูแลคุ้มครองนักเรียนภายใต้พันธกิจความปลอดภัยของโรงเรียนต้องมาเป็นที่หนึ่งของโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์สามชนะสงสารวิทยาครับ